สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ ครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับผมสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับกะสิได้พาพี่น้องนะครับมาเบิ่ง วัสดุอุปกรณ์นะครับในการเพาะเห็ดนะครับ เฮาได้มาจากไสนะครับเฮาซื้อมาจากไสนะครับ มีขายตามร้านทั่วๆไปบ่นะครับคือจัง เมล็ดพันธุ์เมล็ดพืชเมล็ดผักต่างๆบ่นะครับ ครับสำหรับวัสดุนะครับวัสดุในการเพาะเห็ดนะครับบ่ว่าจะเป็นนะครับ ขี้เลื่อยนะครับปูนขาวนะครับบ่ว่าจะเป็นยิปซัมรำดีเกลือนะครับบ่ว่าจะเป็นภูไม้ซัลเฟต อาหารเสริมเห็ดต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นขี้เลื่อยนะครับกะ ล้วนแล้วแต่เป็นวัสดุในการเพาะเห็ดนะครับซึ่งของพวกนี้นะครับ ของพวกนี้ กะจะบ่มีขายทั่วไปตามร้าน เกษตรทั่วไปนะครับในแต่ละจังหวัดในกะสิบ่ค่อยมีแพร่หลายนะครับ แต่ว่ากะมีตั้งแต่ผมเปิดฟาร์มเห็ดมานะครับกะได้มีร้านสำหรับขายวัสดุพวกนี้นะครับซึ่งผมได้อุดหนุนมาเป็นประจำนะครับก็คือจาก สั่งมาจากทาง ราชบุรีนะครับสั่ง มาจากทางจังหวัดราชบุรีนะครับในส่วนของ วัสดุอุปกรณ์พวกนี้นะครับกะสั่งจาก ร้านไพลินนะครับร้านไพลินนะครับซึ่งเป็นร้านเก่าแก่นะครับอยู่มาโดนนะครับตั้งแต่เริ่มเฮ็ดฟาร์มใหม่ๆปีแรกๆนะครับผมก็ได้สั่งซื้อจนเท่าซุมื้อนี้นะครับก็ยังสั่งซื้อจากร้านเห็ดไพลินอยู่นะครับ บ่ที่เป็น พวกข้อขวดพวกฝาจุกประหยัดสำลีนะครับพวกถุงพลาสติกนะครับถุงสำหรับเฮ็ดเห็ดนะครับต่างๆนะครับว่าจะเป็น เครื่องผสมขี้เลื่อยเครื่องอัดก้อน4หัว8หัวนะครับต่างๆนะครับอยู่ร้านเห็ดไพลินก็มีหมดนะครับมีหมดทุกสิ่งที่เกี่ยวกับเห็ดนะครับอาหารเสริมเห็ดฮอร์โมนเห็ดต่างๆมีหมดทุกอย่างครอบคลุมนะครับสมัยนี้นะครับ สมัยใหม่แล้วนะครับเพียงแค่โทรไปสั่งแป๊บเดียวนะครับ ทางคุณบุญทรงนะครับคุณบุญทรงคำวิลานะครับ เจ้าของร้านรูปหล่อนะครับกะจะจัดส่งมาให้นะครับจัดส่งมาให้นะครับมีบริการส่งต่างจังหวัดนะครับโดยบริษัทขนส่งเอกชนจัดส่งให้เรียบร้อยแต่ละจังหวัด ทั่วประเทศนะครับกะบ่มีอิหยังยากนะครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับ ครับสำหรับพี่น้องนะครับท่านใดที่ อยู่ต่างจังหวัดที่สนใจนะครับสนใจเพาะเห็ดแต่บางเทื่อก็คิดบ่ออกว่าสิเอาวัสดุอุปกรณ์พวกนี้นะครับได้มาจากไส นะครับ คิดบ่ออกบอกบ่ถูกกะต้องนะครับคุณบุญส่งคำวิลานะครับร้านเห็ดไพลินนะครับ การสั่งของกะบ่ยากครับผมใช้เวลาแค่2มื้อนะครับส่งจากราชบุรีนะครับราชบุรีถึงขอนแก่นมาฮอดผมนี่ก็ใช้เวลา2มื้อนะครับก็จะมีบริษัท ขนส่งนะครับของเอกชนนี่แหละครับทางขอนแก่น ของจังหวัดขอนแก่นก็จะเป็น บริษัทส.แก่นนครนะครับที่รับมาจากกรุงเทพอีกที่หนึ่งนะครับทางคุณ บุญทรงนะครับหรือทางร้านเห็ดไพลินก็จะเอาของจากราชบุรีนะครับเขามาส่งที่กรุงเทพทางกรุงเทพก็กระจายออกทั่วประเทศ นะครับอีกที่หนึ่งนะครับผมก็เอารถไปใส่เอานะครับ เอารถไปใส่เอาก็สามารถที่จะวางแผนการผลิตได้นะครับวางแผนการผลิตได้อยากได้เชื้อเห็ดนะครับมีเหมือนทุกเชื้อเห็ดนะครับทุกชนิดนะครับ เห็ดนางฟ้านางล่มนะครับเห็ดขอนดำขอนขาวเห็ดกระด้างเห็ดหูหนูนะครับโอ้มีทุกเชื้อเห็ดนะครับสามารถเลือกได้นะครับมักแบบอ่อนแบบแก่มักแบบเดินเต็มขวด หรือมักแบบเขาก็แปะเชื้อแปะวุ้นนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับ ทางเจ้าของร้านนะครับคุณบุญทรงใจดีครับใจดีนะครับ บางครั้งโทรไปสั่งเงินท่านที่โอนนะครับกะส่งของมาให้แล้วนะครับเป็นอย่างที่มาตรฐานนะครับใจดีนะครับสำหรับเจ้าของร้าน ท่านนี้นะครับ ครับผมกับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปแนะนำนะครับวัสดุอุปกรณ์นะครับแหล่งซื้อนะครับวัสดุอุปกรณ์สำหรับเพาะเห็ดนะครับ ก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่สนใจทางด้านงานเห็ดด้านเกษตรด้านเห็ดนะครับ คิดบ่ออกบอกบ่ถูกต้องคุณบุญทรงคำวิลานะครับร้านเห็ดไพลินนะครับจังใดก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะครับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านขอบคุณหลายๆครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสุเมธฟาร์มเห็ดและเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสุเมธฟาร์มเห็ดที่จะได้จัดทำขึ้นมา เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมสุเมธฟาร์มเห็ดก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับจังใดก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ